เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูไม้สเปคพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าไม้กันน้ำนะครับ ไม่ใช่ทนชื้นนะครับ กันน้ำนะครับ ใช้คำว่ากันน้ำได้เลยนะครับ ส่วนคุณสมบัติจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับครับสำหรับไม้กันน้ำตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นสเปคที่ใช้สำหรับงานทะเลได้เลยนะครับ งานทำเรือหรืองานที่จะต้องอยู่ในทะเลนะครับ แล้วก็ในส่วนของงาน built-in สามารถนะครับนำไปประยุกต์ใช้ในส่วนของงานที่ต้องโดนน้ำตลอดเวลานะครับ เช่นห้องน้ำห้องครัวหรือห้องซาวน่านะครับ ไม้กันน้ำตัวนี้โอ้โหที่สำคัญมีมอกและยังมีการรับประกันเจ็ดปีเลยนะครับ ไม่มีลอกไม่ร่อนนะครับ ความหนาจริงตัวนี้อยู่ที่ห้ามิลนะครับ ซึ่งเต็มเต็มสเปคเลยเต็มมิลห้ามิลเลยนะครับ ไม้ที่นำมาผลิตนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ยางแท้จากพม่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้หน้าหลังเป็นงานไม้ยางทั้งทุกชิ้นนะครับ และใช้กาวพิเศษเลยนะครับ เป็นกาวฟีนอลนะครับ ในการอัดไม้แผ่นนี้ขึ้นมานะครับ จึงทำให้มีความกันน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าในเรื่องของการกันน้ำแล้วไม้ตัวนี้ หาตัวอื่นจะมาทดแทนได้ยากนะครับ ไม่งั้นอาจจะต้องเป็นไม้จริงไปเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ ตัวกันน้ำที่เราไปดูสเปคมันพิเศษสุดๆกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อี พี ถัดไปนะครับ เราจะพาลูกค้าไปดูตัวไหน เดี๋ยวยังไงต้องติดตามกันนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ อี พี หน้าเราพบกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ